สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่รักสุผู้สุคน มื้อนี้เฮามากินจ้ะ ต้มหอยขัว ต้มหอยขัวกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า น้ำชาเขียว ก็มีผักสดมาด้วยจ้า ผักสดมากินนำ มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้า สะเทือนแหน่จักหน่อย ต้มหอยขัว ของฝากจากศรีสะเกษจ้ะ แม่ละฝากมาให้เนาะ ไม่ได้ติดไมค์นะจ๊ะ เสียงอาจจะเบาซะหน่อย แซ่บ หอยขัว หอยขม หอยจุ๊บ กะหล่ำปลีเหลือจากขายมากินนำจ้ะ แบบ หอยขมแซ่บๆ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้ะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะจ๊ะ ทักทายได้จ้ะ หอยแซ่บๆ เอาไปแกงอ่อมก็แซ่บแล้วจ้ะเนี่ย หอย แกงคั่ว แกงคั่ว แกงอ่อม เข้ามาทักทายได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กินต้มหอยขม หอยขัว ของฝากจากศรีสะเกษจ้ะ หอยที่เพิ่นแบบว่าไปขุดเอาในดินจ้ะพี่น้อง เต็มเต็ม หน่วยน้อยแต่ว่าเต็มจ้ะ เข้ามาทักทายได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครสนใจเนาะ จะทิ้งพิกัดการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้อง สั่งซื้อผ่าน Shopee ได้จ้ะ สวัสดีค่ะ หน่วยมันน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าหน้ามันเต็มนะ ลูกแบบเต็มๆ แน่นๆ น้ำจิ้ม กินกับน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อย แจ่วพริกป่นบ้านเฮาอะจ้ะ จิ้มกับแจ่วก็แซ่บ กินหอยขม แซ่บๆ กินหอยบ่อยากข้าวเลยจ้ะ มีลูกเล็กลูกใหญ่คละกันไปเนาะ ถ้าต้มก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ ใส่เกลือ แซ่บ น้ำจิ้มแบบเผ็ดแซ่บแฮงจ้ะ สวัสดีค่ะ กินหอย เอากล้องวางไว้เทิงโต๊ะจ้ะพี่น้อง ก็สิสะเทือนแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ สิสั่นๆ แหน่จักหน่อย อร่อย มาดึกจ้ะวันนี้ทักทาย ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่กดคอมเมนต์ให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีเหลือก็เลยเอามากินนำจ้ะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ กดติดตามขอบคุณมากค่ะ มากินหอยจุ๊บแซ่บๆ จ้ะ วันนี้ลูกก็จะเล็กๆ หน่อยนะ น้ำจิ้มแบบแซ่บเผ็ด น้ำจิ้มแบบเผ็ดมาก เผ็ดซี้ดซ้าด กินต้มหอยขัวแซ่บๆจ้ะ หอยขัวหอยจุ๊บ ชาเขียวมะนาว สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เอาไว้สั้นๆนะคะ วันนี้มาทักทาย สุขสันต์วันพ่อค่ะ ขอให้คุณพ่อทุกๆท่านมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ต้องไปแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมและเป็นกำลังใจไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ